สวัสดีครับมิตรรักแฟนหงส์ทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับผมและช่องหงส์นิวส์ที่จะมาเสิร์ฟข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมรักเราแบบเจาะลึกถึงกึ๋นกันเหมือนเดิม คุณเอ้ย วันนี้พอผมไถฟีดข่าวจากฝั่งอังกฤษนะ ตกใจแทบตกเก้าอี้ พาดหัวตัวเบ้อร่าจากลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่า การตัดสินใจเรื่องย้ายทีมของฮาร์วีย์ เอลเลียตใกล้เข้ามาแล้ว ผมนี่อุทานในใจเลย อะไรวะเนี่ย จะย้ายไปไหน เกิดอะไรขึ้นในแคมป์ anfield ของเรา แต่ช้าก่อนครับพี่น้อง พอตั้งสติแล้วคลิกเข้าไปอ่านเนื้อหาแบบละเอียด อ๋อ ที่แท้มันคนละเรื่องกับที่คิดเลยครับ ไม่ใช่ข่าวร้าย แต่เป็นข่าวดีแบบโคตรๆต่างหาก ไอ้คำว่า transfer decision หรือการตัดสินใจเรื่องการย้ายทีมในที่นี้เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะขายไอ้หนูฮาวิทิ้งนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจของสโมสรและกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตที่จะไม่ซื้อนักเตะในตำแหน่งนี้เพิ่มยังไงล่ะครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ ที่ผ่านมาในยุคของเจเกนครอปเราจะเห็นเอลเลียตถูกจับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งขวา หรือที่เรียกกันว่า right sided number eight ซึ่งถามว่าน้องมันเล่นได้ไหม ก็เล่นได้ แถมทำได้ดีด้วย แต่หลายคนรวมถึงตัวผมเองก็มองว่ามันยังไม่ใช่ตำแหน่งที่รีดศักยภาพของแกออกมาได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ทีนี้พอมาถึงยุคของอาร์เนอร์สล็อตที่แกขึ้นชื่อลือชาเรื่องระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นแหละครับ จิ๊กซอว์มันลงล็อกพอดีเป๊ะเลย ไอ้ระบบนี้มันมีตำแหน่งสำหรับตัวรุกริมเส้น หรือ playmaker หลังกองหน้าที่ชัดเจนมาก และตำแหน่งที่สื่ออังกฤษเขาวิเคราะห์กันก็คือ ตัวรุกฝั่งขวาในแผง สาม ตัวหลังกองหน้า ซึ่งเป็นตำแหน่งโดยธรรมชาติของฮาร์วีย์ เอลเลียตเลย ยังจำกันได้ไหมครับ สมัยที่ไอ้หนูของเราถูกส่งไปให้ Blackburn Rovers ยืมตัว ฤดูกาลนั้นแกกดไป เจ็ด ประตูกับ สิบเอ็ด แอสซิสต์ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ เล่นตำแหน่งอะไรน่ะเหรอ ก็ไอตัวรุกฝั่งขวานี่แหละครับ มันคือตำแหน่งที่แกได้ปล่อยของแบบเต็มที่ ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ลีลาการลากเลื้อย การจ่ายบอล killer pass แบบที่เราอยากเห็น การตัดสินใจของสล็อตและทีมงานในครั้งนี้ก็คือการเดิมพันและให้ความเชื่อมั่นในตัวเอลเลียตแบบเต็มสูบเลย ว่าเอ็งนั่นแหละคืออนาคตในตำแหน่งนี้ ไม่จำเป็นต้องไปตะบี้ตะบันหาซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาให้สิ้นเปลือง และสื่อเขาประเมินว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจช่วยให้ลิเวอร์พูลประหยัดเงินในตลาดนักเตะไปได้อย่างน้อยๆ สามสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว เงินจำนวนนี้เอาไปโปะตำแหน่งอื่นที่จำเป็นกว่าอย่างเซนเตอร์แบ็กหรือกลางรับเบอร์ หก ได้สบายๆเลย แล้วดูสถิติฤดูกาลล่าสุดสิครับ ขนาดโดนจับไปเล่นกลางนะ ไอ้หนูฮาร์วีย์ เอลเลียตยังทำแอสซิสต์รวมทุกรายการไปถึง สิบเอ็ด ครั้ง เป็นรองแค่โมฮัมเหม็ดซาลาห์คนเดียวในทีม คิดดูสิครับว่าถ้าแกได้กลับไปเล่นในตำแหน่งที่ถนัดจริง ๆ มันจะระเบิดฟอร์มได้ขนาดไหน นี่คือการสร้างการแข่งขันภายในทีมที่โคตรจะ healthy เลยครับ เอลเลียตจะกลายเป็นตัวสอดแทรก ตัวหมุนเวียนกับซาร่าโดยตรง หรือแม้กระทั่งขยับมายืนเป็นหน้าต่ำเบอร์ สิบ แข่งกับโซโบสไลก็ยังได้ มันคือการเพิ่มมิติในเกมรุกที่น่าตื่นเต้นสุดๆ ภายใต้กุนซือคนใหม่ ดังนั้นไอ้พาดหัวที่น่าตกใจในตอนแรก มันก็กลายเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจในตอนท้ายครับ การตัดสินใจสำคัญของสโมสรก็คือ การเชื่อมั่นในของดีที่เรามีอยู่กับตัว และเตรียมที่จะปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของดาวรุ่งที่ชื่อฮาร์วี่ เอลเลียตให้แฟนหงส์ทั่วโลกได้ประจักษ์ในยุคใหม่ของอาร์เนอร์สล็อตนั่นเองครับ และเพื่อนๆพี่น้องชาวหงส์แดงแหละครับ คิดเห็นกันยังไง ชอบไหมกับการให้โอกาสเอลเลียตในตำแหน่งตัวรุกเต็มตัวแบบนี้ หรือคิดว่าเราควรจะซื้อสตาร์ดังเข้ามาเสริมทัพดีกว่า คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ จัดมาได้เต็มที่ และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องหงนิวส์ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและบทวิเคราะห์มันๆแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ